สวัสดีครับ ก็วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับ ก็เข้าสู่รายการ Easy Azure อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอเช็คไมค์หน่อย โอเคครับ ก็น่าจะได้ยินกันเรียบร้อยครับ ก็วันนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็มารายการ Easy Azure เนาะก็มากันทุกวันนะครับ ตอนประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ จอนิดนึงนะครับ ก็ channel ผมนะครับ ก็จะอยู่ใน playlist ตัวนี้เนาะแล้วก็มา search ชื่อว่า Azure ได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นตอนที่โอเยอะแล้วนะครับ น่าจะประมาณสัก 34 แล้ว นี่ปีตอนที่ 35 แล้วนะครับ ข้างในก็จะมีพูดหลายเรื่องเลยนะครับ จริง ๆ เรื่องของ file share เนี่ย คุยกันไปหลายครั้งมากเลย ผมก็จะวันนี้ครั้งที่ 3 แล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้น่าจะเป็นซีซั่นสุดท้ายของตัว file share แล้วนะครับ แต่คนเพิ่งเข้ามาก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวเราจะเกริ่นคร่าวๆให้นะครับ โอเค ทีนี้ไปดูกันนิดนึงก็คือว่าเจ้าตัว file share เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ คือจริงๆเนี่ยตัว file share นะครับ มันจะเรียกว่า storage account นะครับ ก็คือสามารถไป search ตรงนี้ได้นะครับ storage account Azure นะครับบางคนก็อ่าน Azure นะครับก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะครับ มันคือตัวนี้ปุ๊บนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวนี้นะครับอยากเทียบกับตัวเครื่อง file server เดิมเนาะก็เหมือน NAS นะฮะ ก็คือเป็น Network Access Storage นะครับคงไม่ใช่เป็น SAN นะครับ SAN มันอาจจะปลั๊กเข้าไปกับตัวเครื่อง server เนาะประสิทธิภาพจะต้องเร็วกว่าอันนี้เหมือน NAS แต่จริงๆเนี่ยมันเป็น NAS ที่ไม่น่าจะเรียก NAS ได้นะ คือมันเป็นอะไรที่มันมีฟีเจอร์เยอะมากเลยนะครับ คือหลักๆเนี่ยมันจะแบ่งมาเป็น3-4 type นะครับ คือ type แรกของมันนะครับนี่ครับนี่ครับจะมี type นี้ อันแรกเนี่ยเราเรียกว่า Blob Storage อันนี้มันอยู่ใน Storage Account เหมือนกันนะครับ แต่นี่มันเป็นเหมือน Service เนาะ Blob Storage เนี่ยเรามักจะใช้สำหรับงานเขียนโปรแกรมนะครับ เวลาที่เราเอาไฟล์ขึ้นไปอัพเก็บไว้ใน Storage เนี่ยมันจะ split ไฟล์เป็น blob นะครับทำให้กระบวนการ access ของมันเนี่ย เขาเคลมว่าเร็วนะครับเร็วมากนะครับ อันที่2เนี่ยมันจะเป็น static website ทุกคนอาจจะงง เอ๊ะ มันเป็น static website ถ้าเคยใช้ AWS S3 อ่ะจะรู้นะฮะ ก็คอนเซ็ปต์เหมือนกันครับ เราสามารถเอา HTML เนี่ยขึ้นไปไว้ตรงนี้ได้เลยครับเนี่ยไว้ตรงนี้ได้เลย ถ้าหลายคนเคยใช้ตัว Azure ที่เป็นตัว App Service นะครับ ก็คือตัว Web Server นะของ Azure นะครับ เราจะเคยเห็นตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึง จะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้สมมุติผมสร้างเว็บไซต์เนาะกด create นะครับ เราจะเห็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ static website นี่ อันเนี้ยเมนูเนี้ยมันเพิ่งใส่เข้าไปนะครับ มันเพิ่งใส่เข้าไป คือสมัยก่อนเนี่ยตัว static website เนี่ยมันไป hosting ได้ที่ตัว storage account ในตั้งนานแล้วนะฮะ แต่ปรากฏว่าไม่มีคนใช้ คือราคามันถูกกว่าเยอะนะฮะเพราะมันเก็บแต่ค่า storage มันไม่ได้ค่า engine อะไร ทีนี้เขาก็เลยเพิ่มตรงนี้เข้าไปให้เลยเนี่ยว่าแกไม่ใช้นะฉันใส่ option เข้าไปให้แล้วกันเป็น static web app นะครับ ทีนี้พอเราเกิดตรงนี้พอเรากด create เนี่ยหลักการคือมันเอาไอ้ตัว HTML ไฟล์เราเนี่ย เช่นอาจจะเป็นของเขียนด้วย framework เช่น Vue.js Angular อย่างเงี้ยมันจะไปเก็บไว้ตรงนี้นะครับ พอเก็บไว้ตรงนี้มันก็จะมี URL ให้ด้วยนะครับ URL ตัวนี้นะครับ ซึ่ง URL เนี่ยมันสามารถ custom ได้นะครับเป็นของโดเมนเราก็ได้ ผมเลยบอกนะครับว่าไอ้ตัว storage account เนี่ยสำหรับตัว Azure เนี่ยมันไม่ใช่เป็น storage account นะ มัน powerful กว่า มันทำตัวนี้ได้ด้วย static web นะครับ อีกตัวหนึงก็คือทำตัวนี้เขาเรียกว่า data lake นะครับทำไมเป็น lake คือเราเอา CSV ไปเก็บได้ เราเอา Parquet file ไปเก็บได้นะครับ ไอ้ตัว Parquet เนี่ยก็คือตัว data ของ Hadoop นะครับ พอเราไปใส่ตัวนี้มันจะไปเชื่อมกับ Synapse ได้ ก็ดึง Data ได้เร็ว แล้วก็เก็บข้อมูลได้ขนาดใหญ่นะครับไซส์ของมันเนี่ยได้ถึง 4 petabyte นะฮะ per storage เนาะใหญ่ทีเดียวนะครับอ่ะแต่ว่าวันนี้คือตัวนี้พระเอกของเราคือ Azure File Azure File คืออะไรคือตัว File Sharing นะครับ ใช้เหมือน file sharing ปกติเลยครับ มีแบบไดได C ได F ได G ไดอะไรแล้วแต่เราจะจินตนาการเลย พอเราขึ้นตรงนี้นะฮะ มันจะทำเป็น map ได้ให้นะครับ ตัวนี้ใช้ SMB protocol แต่หลายคนแบบโอ้โหสยอง SMB protocol เนาะ คือกังวลว่าเฮ้ยมันโปรโตคอลมันเก่าแล้วไม่ secure นะครับ จริงๆ ตัวนี้นะครับมันเป็น SMB ตัวใหม่ secure นะครับ ใช้ดีเลยนะครับ ถัดไปมันทำตัวนี้ด้วย Queue Storage นะครับ คือเอา Data ที่ต้องการจัดการเรื่อง Queue เนี่ยเอาไปต่อกันได้นะครับ หรือทำเป็น Table Storage ได้ด้วยนะครับคือเก็บในลักษณะรูปแบบที่มันเป็น structuring ที่เป็น Table นะครับตัว storage เขาก็ทำได้ ผมเลยบอกว่ามันค่อนข้าง Amazing นะ เพราะมันทำได้ทีเดียว 4-5 อย่างเนี่ยนะครับ โอเค แต่มันจะมี type ของมันอยู่นิดนึงนะครับ ตอนที่สร้างเนี่ย เราก็เลือกได้ว่าจะเป็น Gen 2เป็น Blob Storage หรือเป็นอะไรนะครับเนี่ยมันจะมีอย่างนี้นะครับ Standard General Purpose เนี่ยครับอันนี้มันจะมี Blob Storage ให้ แล้วก็มี Data Lake แต่ให้ดูตรงนี้จะไม่มีไฟล์นะครับ ถัดไปเป็น Premium Block Blob นะครับอันนี้ก็จะมีกับ Data Lake นะครับ ถ้าเป็น Premium File Share Premium Page Blob ก็จะเป็นพวกไฟล์ เป็นพวก Blob อะไรพวกนี้นะครับก็แยก type อีกทีนี้เวลาสร้างเนี่ยเราก็ง่ายๆนะครับ เรากดเข้าไปที่ตัว Marketplace ตรงนี้นะครับ แล้วก็ search เลยนะครับ storage นะครับ account นะครับปึ๊บนะครับ นี่มาเลยนะครับ พอกดปุ๊บกด create ได้เลยนะครับชึบพอกด create ปั๊บมันจะมีให้เราเลือกนะครับแล้วก็เลือกนิดนึงนะครับ ว่าเราจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับมันก็จะมี type เนี่ยตรงนี้ให้เลือกนะครับ ใช้ SSL version อะไร blob type เป็นแบบไหน access tier เป็นแบบไหนนะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอบตอบตอบไปนะครับ ตามที่มันถามนี่แหละนะครับ โอเคพอเราตอบเสร็จนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกว่า ตัวเนี้ยเราต้องการที่จะทำเป็น locally redundant ไหมคือ backup นะครับ เอาไว้ที่ data center เดียวกันถ้าใช้กับตัวนี้ geo ข้ามทวีปเลย โซนก็ข้ามโซนนะครับแล้วก็มีตัวนี้ geo zone อันนี้ก็เพิ่มเข้ามาใหม่ อันนี้ก็จะ optimize ให้นะครับ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ แต่มันก็จะแบ่งเป็นโซนอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ critical data scenario เลยตัวนี้นะครับ ราคาก็ไม่เท่ากันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เลือก local ไปก็ได้นะครับโอเคทีนี้พอเราสร้างไปเสร็จเนี่ยมันหน้าตามันจะเป็นยังไง พอเปิดมาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เปิดมา overview ไม่มีให้เรานะครับนู่นนี่นั่นนะครับโอเคแล้วก็ดูนะครับ เราก็มีมอนิเตอร์ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่ามี egress egress ก็คือ data ขาออก ingress data ขาเข้า เพราะว่าเวลาที่มันชาร์จเงินเนี่ยมันชาร์จตามขาออก เรามาดูตรงนี้ได้ อันนี้ latency นะฮะก็โอเคนะ อยู่ที่ประมาณ 30 millisec นะฮะโอเคก็ใช้ได้นะครับ breakdown อ่ะก็ดูว่ามี breakdown request breakdown มีอะไรบ้างนะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าพระเอกของเราอยู่ตรงนี้ครับ ที่เรียกว่า data storage มันจะมี 3 แบบ แบบแรกเนี่ยสำหรับ block บอกมันจะเป็นคอนเทนเนอร์มันจะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้อะไรในคอนเทนเนอร์เราก็สร้างคอนเทนเนอร์ใหม่ตรงนี้ ข้างในมันก็จะสามารถมีโฟลเดอร์มีอะไรแบ่งไปได้นะครับ แต่ตัวที่เราใช้คือตัวนี้ครับที่เรียกว่า file share นะครับ file share เนี่ยเราเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ เช่นผมมีแผนก HR แผนกบัญชีแผนกอะไรก็ตามแต่ก็มาสร้างเนี่ย file share นะครับทีนี้ไอวิดีโอเก่าๆนะครับ ถ้าไปดูเนี่ยปกติเนี่ยผมก็แนะนำอย่างนี้ เรากดคำว่าตัว connect ตรงนี้นะครับปึ๊บมันจะมีให้เราเลือกตรงนี้ 2 ตัวของเดิม ถ้าเราเลือกเป็น storage account key นะครับ ตัวนี้มันจะมีตรงนี้ครับ show script มันจะมี PowerShell script ให้ผมด้วย ตรงนี้ PowerShell script ตรงนี้ไว้ทำอะไรนะครับ หลักๆก็คือว่ามันจะสามารถ copy ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเพจในตัว Windows ได้ ผมมี Windows VM ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด Windows VM ก่อนปั๊บตัวนี้ นี่ อันนี้เป็น Windows ผมเนาะอย่าไปมองนะครับ อันนี้พอดีผม map ตัวอย่างไว้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนมันนิดนึงนะครับผม map ตัวนี้ด้วย drive N แล้วกันเนาะปึ๊บโอเคพอ drive N เนี่ยปึ๊บสคริปต์ตรงนี้มันจะเปลี่ยนให้เรานะครับ มันจะเปลี่ยนให้เรา ผมว่าตรงนี้นะครับ โอเค เวลา run ก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวนะเมนูไปไหนนี่นะครับผมใช้ตัวนี้ PowerShell IDE แต่ว่าจริงๆ ตอนที่เราใช้งานนะครับ เราไปตั้งไว้เป็นตัวสคริปต์ตอนบูตก็ได้ครับ ใน boot script นะครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันครับ เปิดเพลงนิดนึง กดป๊อปไปนะครับ โอเคเช็คนิดนึงนะครับตืดๆๆมี key แล้วโอเคผมกด run ปึ๊บนะครับมันจะ run ตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้ผมใช้เป็นแบบแรกเนาะโอเคเดี๋ยวผมไม่มีสิทธิ์ผมไปเอาอันนี้ผม allow สิทธิ์ไว้หน่อยตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอผมเช็คหน่อยเดี๋ยวใช้สิทธิ์อะไร เป็น document นะตัวนี้นะครับ คือเราต้องให้สิทธิ์มันด้วยนิดนึงนะครับ คนที่ connect เนี่ยเขาถึงจะมีสิทธิ์เนาะ อ่ะโอเค ผมใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนนิดนึง ตรงนี้เป็น drive N เนาะ อ่ะ hide แล้วก็ enable นิดนึง ผมใช้เป็น storage ปั๊บตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ โอเค ผมกลับไปที่ VM นะฮะVM หายไปแล้วแหละนะครับ ตัวนี้ โอเค เอาใหม่นะครับปึ๊บเอาออกนะครับ ผมมาลงปึ๊บ กดปึ๊บ run ปั๊บนะครับ โอเคมาแล้ว drive N เห็นไหมครับ มันจะ map drive N ให้ผม ทีนี้ผมไปดูซิ drive N ผมอยู่ไหนนะครับ ผมกดตรงนี้ไฟล์นะครับ Explorer ปึ๊บมาแล้วนะครับ มาดูตรงนี้นิดนึง นี่เห็นไหมครับ จะมีได ดูมั่วๆหน่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวทำเป็น list ดีกว่านะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับเอาละ ปึ๊บโอเคอันนี้ได N เห็นไหมครับได N นะครับ มันจะ map มาให้เลยนะครับ พอ map เสร็จนะครับ ผมก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ทำโฟลเดอร์อะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ใส่สิทธิ์ไว้ให้ทำโฟลเดอร์ทำอะไรก็ได้ในนี้นะครับ ตามสบายเลยนะครับ ก็จะมีไดอยู่สองไดเนี่ยได N นะครับ แต่ทีนี้วันนั้นมันมีคำถามเข้ามา คือเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะใช้ตัว password ตัวนี้เป็น key นะครับ พอมันใช้มาเป็น key เนี่ย หมายความว่าถ้า map ตัวนี้เอาไว้นะครับ เขาจะได้สิทธิ์ไปโดยปริยายเลย ใครก็ได้ได้สิทธิ์หมดนะครับ ถ้าได้ตัวไดตัวนี้ ทีนี้ประเด็นคือมันมีหลายครั้งนะครับ ที่ผมต้องการไปกำหนดสิทธิ์ ในโฟลเดอร์นะครับ อันนี้มันสิทธิ์ตาม AD นะครับ มันจะใช้ตัวนี้ไม่ได้แล้ว มันจะต้องเปลี่ยนเป็น Active Directory ตัวนี้ นะครับเขาก็จะมีสคริปต์ให้เหมือนกัน แต่ตรงนี้จะมีขั้นตอนในการ config เพิ่มนิดนึง คือเราจะต้องการ service ของ Azure นะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่า ADDS นะครับ เดี๋ยวนะครับ Azure ADDS นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ทำอะไรนะครับ service ตัวนี้เรานึกว่าเป็น AD แบบ PaaS PaaS ก็คือเป็น Active Directory ที่เป็น service มันไม่มีเครื่องนะครับ ต้อง enable ตัวนี้มาก่อนนะครับ พอเรา enable มาเสร็จเนี่ย เราต้อง sync ตัว AD ของเรานะครับ จะเป็น Azure AD ก็ได้ เป็น AD on-prem ก็ได้ มาไว้ที่ ADDS ตัวนี้แหละนะครับ sync เข้ามาเลยนะครับผมมีให้ดูด้วยนะครับ ก็คืออันนี้ผมตั้งไว้ตรงนี้ของบริษัทผมเองนะครับ fusionsol.com นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี AD อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะ loading มาก็จะเช็คว่า AD ผมอ่ะมัน sync อยู่ไหมนะครับพอดีตัวนี้ผม sync ผ่าน Azure AD เนาะ โอเค มันก็จะมี detail อยู่ของมันอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถ set replica set ได้ แล้วก็มี AD interface นะครับ สามารถใช้ตัว AD ธรรมดาครับ ที่เรา connect เข้า AD นี่แหละ มา connect เข้าตัวนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้พอ connect ตัวนี้เสร็จนะครับ มันจะมีstep เพิ่มนิดนึง คือเราจะต้องไปกดตรงนี้ครับ config Active Directory นะครับมันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะเป็น ตัว ADDS ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ หรือเป็น Active Directory หรือเป็น Kerberos นะครับผมกดตรงนี้ปุ๊บอันนี้ผม config ไปแล้วเห็นไหมครับ ผม enable เข้าไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้พอ enable เสร็จแล้วยังไงต่อนะครับ ก็ง่ายนะครับ พอ enable เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะได้โฟลเดอร์อย่างนี้มานะครับอ่ะทีนี้พอเวลา connect นะครับ ผมกดตรงนี้นะ แล้วผมก็เลือก Active Directory แทน ไม่เอาข้างล่างนะครับ เอาข้างบน แล้วผมกด show script ปึ๊บ จะได้ตัวนี้มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต log out เข้าอีก account หนึ่งก่อนนะครับ ที่จอยตัวไอ้นี่ไว้ ตัวชื่อ user ที่เป็นของ AD ไว้ครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต รีโมทก่อน ปึ๊บนะครับเดี๋ยวผมลองจอให้ดูนิดนึง ปึ๊บนี่ผมกำลัง connect นะผม connect เข้าไป ปั๊บนะครับ เดี๋ยว เปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ ปึ๊บโอเค ผมมีตัวหนึ่งที่ผม config ไว้นะครับ ปั๊บนี้แล้วผมก็เอา password ก็ง่ายนะครับ ง่ายวิธีการง่ายเลยนะครับ แล้วก็มันเชื่อมเข้าไปกับ AD อัตโนมัติเลย ปั๊บมาแล้วครับปึ๊บโอเค อันนี้ผมเป็น user ADDS 3นะครับ ตัวนี้สิทธิ์ก็จะสูงหน่อยนะครับ แล้วก็เชื่อมเจ้าตัว Drive ไว้กับตัว AD นะครับ ไปดูกัน Drive อยู่ไหนนะครับ ปึ๊บเปิดมานะครับโอเค ไปดูตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะครับนี่เจอแล้วตัวนี้นะครับปั๊บเห็นไหมครับ จะมีไฟล์อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โอเคอันนี้สคริปต์เพิ่งมา <laughs> โอเค อ่ะทีนี้พอตรงนี้ปุ๊บเราทำอะไรได้บ้าง เหมือนกับเราใช้ Drive ปกติเลยครับ ผมสามารถตั้งโฟลเดอร์ขึ้นมาได้อย่างนี้เลย ปั๊บอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนกับเราใช้ Drive ปกติเลย ความเร็วก็โอเคเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ติดอะไร ทีนี้ถ้าผมอยากเซตสิทธิ์เนาะเปิดโฟลเดอร์ผมอย่างนี้เลยครับ คลิกขวาเลือก property ตรงนี้นะครับ ปึ๊บครับรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องผมมันจะอืดๆหน่อย โอเค มาตรงนี้ security นะครับ กด edit นะครับ แล้วก็ add ได้เลยครับ search ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ กดปุ๊บ มันจะวิ่งไป search ที่โดเมนให้เลยเห็นไหมครับ พอเจอตัวนี้ปุ๊บ กดโอเคนะครับ กดโอเคผมให้สิทธิ์ read write อะไรก็ว่าไปนะครับ write ด้วยก็ได้ read write read execute นะครับปุ๊บ กด apply ปุ๊บ กดโอเค กดโอเคครับเรียบร้อยแค่นี้นะครับ โฟลเดอร์นี้ก็จะมีสิทธิ์สำหรับ user คนที่ 2 แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือมีขั้นตอนในการ config แค่นี้จริงๆนะครับ ง่ายมากๆนะครับ กดตัวนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับ ทีนี้ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวมันจะมี ไฟล์ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นที่เว็บไซต์ Fusion ให้นะครับ เข้าไปโหลดได้นะครับ มันก็จะมีstep ให้นะครับ step ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ กด file share ไป config AD ก่อนนะครับ พอ config เรียบร้อยเนี่ยก็ให้เลือก ADDS ตรงนี้เนาะ พอเลือกเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปทำที่ file share นะครับ ก็กำหนดตรงนี้ แล้วก็ทำสคริปต์ตรงนี้ เห็นไหมครับ ง่ายเนาะ โอเค ที่ผมมีฝากนิดนึง คือถ้ากลัวเรื่องความเร็วเนาะ เราสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ Azure Speed Test นะครับสำหรับทดสอบเรื่อง latency นะครับ ปึ๊บกดเข้าไปเลยปั๊บนะครับ มันจะมีตรงนี้อยู่ Upload Speed Test Download Speed Test กดตรงนี้ได้เลยครับ เลือก Data Center เราอยู่ Southeast เนาะเราก็กดตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดไฟล์นะครับมี ad นิดนึงกดปิดไปก่อนปั๊บจะดาวน์โหลดเลยนะครับ100 เมกนะครับก็ดูกันว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้100เมกนะครับตอนนี้ก็10เมื่อกี้ประมาณสัก20กว่า sec นะครับโดยประมาณพอดีมันวิ่งลงมาเร็วแล้ว นะครับ ก็100เมกประมาณ20 sec ผมว่าก็โอเคนะ ก็เร็วอยู่นะครับ แล้วก็พอดาวน์โหลดมาก็ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ มันก็มี upload speed test ด้วยตรงนี้นะครับ ก็ไปลองดูได้ หรือจะเป็นแบบlarge file นะครับ upload speed test ก็ได้กดตรงนี้ลองดูนะครับ ตรงนี้มันจะมีข้อดีคือมันก็จะมีให้เราเลือก region อยู่ค่อนข้างหลากหลาย นะครับ เราก็มาเลือก region ตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่ารู้สึก region จะมีแต่ดาวน์โหลดมั้ง อัปโหลดอัปโหลดมีแต่ละ large file นี้ไม่มีนะครับ เรามาเลือก region ได้ เช่นผมอยากจะทำโซน redundant ผมเอาไปไว้ที่ East Asia อย่างเงี้ยผมก็อัปโหลดที่ East Asia ดูซิว่าเท่าไหร่นะครับ แต่หลักๆก็ค่อนข้างพอๆกันนะครับ ค่อนข้างเร็ว เดี๋ยวผมเปิดเทียบไปดู 2 ตัวนี้เนาะแต่เป็น App Service ปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับ latency มันประมาณนี้ 60 นะครับ สูงก็ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ขึ้น80 50แต่วันนี้ใส่เน็ตออฟฟิศผมไม่ค่อยดีเนาะปกติมันอยู่ประมาณสัก 20 กว่าๆ30 นะครับ อันนี้คือกับเน็ตเราด้วยนะ เพราะว่ามันจะดึงจากอินเทอร์เน็ตที่เครื่องเราเนี่ยครับ อันนี้ลงมาแล้ว 38 นะครับ ถ้าเน็ตเราแรงเน็ตเราดีหน่อยมันก็จะเร็วนะครับ แต่ 30 กว่านี่ก็คือทำงานสบาย เปิด Word เปิด Excel ได้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็มีคำถามอีกว่า อ้าว แล้วพอมีไดเสร็จแล้วเวลามันชาร์จเนี่ย มันชาร์จค่า storage ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดู ก็ search Azure Storage Account Pricing นะฮะ นี่เลยนะครับ ก็ถูกนะครับ ถูกมากนะครับ ผมก็พูดไปหลายครั้งนะครับ ว่าราคามันถูก มันมี 4 tier มี Premium Hot Cool แล้วก็ Archive นะครับ Archive ถูกสุด Archive เนี่ยเอาไว้เก็บพวกไฟล์ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมเคยคำนวณเล่นๆเนาะก็ราคาอยู่ประมาณสัก เดี๋ยวคูณดูดีกว่าจำไม่ได้ 0.02 นะครับ คูณ 36 แล้วกันนะครับ ตอนนี้ค่าเงินบาทแพง อยู่ที่ 72 บาทต่อเดือนนะครับ ต่อ 1 เทนะครับ ก็ถูกนะครับอ่ะ tier ที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ จะเป็นตัวนี้ 0.02 ครับผม คูณ 36 คูณ 1,000 อยู่ที่ 720 บาทต่อเดือนนะครับ 720 บาทต่อเดือนนี่คือเขาดูแลให้หมดเลย ตั้งแต่เรื่อง backup เรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นนะครับ ผมว่าราคาก็ใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ถ้าเราใช้ Cool Cool ก็จะถูกลงไปอีกนะครับ คือ Cool เนี่ยมันจะไป แพงตอนค่าดาวน์โหลด แต่ว่าตอนที่ค่า storage มันจะถูกนะครับ ใส่ไป 1,000 ถ้า Cool อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ 396 บาท ทีนี้ต้องเสียอะไรอีกนะครับนี่ operation data transfer เสียตรงนี้นะฮะนี่โอเค มันก็จะมี write operation read operation นะครับ บลาบลานะครับตรงนี้เราก็ต้องจ่ายนะครับ ก็แต่รวมๆเนี่ยไอ้ตรงค่าตรงนี้นะครับ ทางบริษัทผมก็มีใช้อยู่เนาะ รวมๆมันก็ประมาณเดือนหนึ่งสักตีซะ คือเนี่ยมันเป็น per 10,000นะครับ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ10,000ยังไม่ถึง30 บาทเลย 0.065 คูณ10,000 ครั้งคูณ36เนาะ2 บาทกว่านะครับ โอเค ก็10,000ไฟล์เนี่ยก็คนเปิดก็ตีว่าถ้าพนักงานสัก100 คนเนาะ ก็เปิดปิดไฟล์ได้ประมาณ100ครั้งนะครับ วันหนึ่งก็ตีซะว่าเราเปิด สักวันละสัก10ไฟล์10ไฟล์ก็ คน100คนเนาะ โอเค คูณเต็ม30เลยไม่ต้องมีวันหยุด30,000นะครับ ก็จะเสียค่านี้อยู่ 0.065 คูณด้วย 36 นะครับ 2 บาท ก็คูณด้วย 3 ก็เสียอยู่ 7 บาทนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็ประมาณ7 บาท 14 บาท อะไรประมาณนี้ครับ แต่ total หลงจ้งแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เจอก็ไม่เกิน100นะฮะ บวกให้มันไปเลยสัก100หนึ่งก็ได้นะครับ ก็แค่นี้ครับ หมดแล้วนะครับอ๋อมีค่านี้ค่า eGuest แต่ eGuest มันฟรีมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็น่าจะพอ อ่ะเนี่ยครับ ก็ทำง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ดีนะครับ ก็ตอนนี้ Fusion เนี่ยมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้จัดร่วมกับ Microsoft เนาะ ก็เลยถ้าเกิดเจ้าไหนนะครับสนใจเรื่องการทำไฟล์ storage เนี่ย ก็ตอนนี้ถ้าใช้บริการตัว Azure กับเราเนี่ยก็ setup ฟรีนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่เข้าร่วมวันนี้นะฮะ ถ้าอยากจะทำ test เนาะ เรามี demo account ให้ เฉพาะคนที่เข้าร่วมวันนี้เท่านั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวผมให้ ตัว contact ไปนะครับ มันจะเป็นชื่อว่า @fusion solution เป็น line at นะครับ ก็ติดต่อไปที่นั่นนะครับ แล้วก็ request ว่าเออสนใจตัว ไฟล์ storage sharing นะครับ อยากได้ตัว demo ครับนี่ครับ @fusion solution เดี๋ยวจะมีเซลล์ติดต่อไปนะครับ ก็แจ้งเขาเรื่องรายละเอียดนะครับ ว่าอยากได้ไปทำเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาคงจัดการให้นะครับว่าแต่ละอันจะเดินยังไงนะครับ โอเค อันนี้ก็ปกติ Easy Azure จะมีประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ใกล้เวลาแล้ว ก็เดี๋ยวลองไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ ก็จะเห็นว่าใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ map ได้เลยความเร็วสูงนะครับ ผมก็อยากให้ใช้กันก็น่าแปลกใจนะครับในบ้านเราเนี่ย ทำไมคนยังไม่เข้ามาใช้กันเยอะๆก็ไม่รู้นะครับ ทั้งที่ตัวนี้แบบเราไม่ต้องไปดูเรื่อง backup เรื่องอะไรเลยนะครับก็จัดการให้หมดเลย Data Protection เขาก็จัดการให้เราหมดเลย Inventory อะไรเขาจัดการให้เราหมดเลยนะครับ เป็นแบบว่าใช้แบบไม่ต้อง กังวลเลยนะครับ แล้วก็มีมอนิเตอร์ให้ดูด้วยตรงนี้นะครับ ใช้ดีทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ โอเค มีคำถามมาต่างกับ OneDrive อย่างไรครับ ผมว่า OneDrive เนี่ยมันเหมือนตัว SharePoint ที่มันอยู่ใน เว็บ UI เนาะมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ Map Drive นะครับ คือถ้าตัว OneDrive เนี่ยถ้าเราลอง map ลงมาดูนะฮะ สมัยก่อนมันมีโปรโตคอลอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเราต้องทำ sync ลงมา แต่ SMB เนี่ยมันจะปิดลงไปไม่มีนะฮะ แต่ตัวนี้มันมี SMB โปรโตคอลให้ เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับ file sharing มากกว่านะครับมีคำถามอีกถ้า delete ไปทำยังไง มันมีระบบที่เรียกว่า soft delete เรา enable ได้นะครับพอเรากดเข้าไปตรงนี้เราจะเปิด soft delete ได้นะครับ พอ soft delete เนี่ยมันเหมือน recycle bin ครับ ตัวนี้ดีกว่า map drive ธรรมดานะ ถ้าเราใช้ server map drive ที่เป็น SMB protocol แบบเก่าเนี่ย พอเรา delete map drive มันไปเลยนะครับ มัน recovery ไม่ได้ แต่ตัวนี้จะมี soft delete เราสามารถเลือกได้ว่ามันจะให้ soft delete เนี่ยเก็บเอาไว้นานแค่ไหนนะครับ เก็บไว้เดือนนึงก็ได้ เก็บไว้ปีนึงก็ได้นะครับ แล้วพอจบปุ๊บ แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บ soft delete มีถามไปแล้วไม่ได้เก็บเวอร์ชันใช่ไหมเก็บได้ครับผม อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะที่ผมว่าเจ๋ง คือทำ versioning ได้ ถ้ามีใครเซฟทับนะ ก็ versioning ได้เลย เดี๋ยวหลายคนบอกไอ้ก็เหมือน SharePoint นี่หว่านะครับเอาผมว่าก็ใกล้เคียงแหละ แต่ว่าโปรโตคอลไม่เหมือนกัน SharePoint เนี่ยมันจะเน้นใช้ผ่านเว็บ แต่ว่าถ้าหลายคนไม่รู้นะ สมัยก่อนนะ SharePoint อ่ะมันให้เชื่อม SMB ได้ด้วยนะครับ แต่หลังๆเนี่ยผมดูอ่ะมันเหมือนมันปิดไปแล้ว มันไม่ได้เชื่อมแล้วต้องใช้ตัว Internet Explorer ตัวเดิม มันจะบล็อกไปเลยไม่ให้ใช้เพราะ SMB Protocol มีรูรั่วเยอะนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะมาแทนตัว SMB เลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาอัปโหลดผ่าน GUI อ่ะ มันจะไม่ค่อยสะดวกนะเนี่ยครับ GUI มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วกดอัปโหลดเห็นไหมครับ มันจะไม่เหมือนเราใช้ SharePoint เนาะมันแบ่งเป็นโฟลเดอร์เป็นอะไรสวยงามเนาะไอ้ตรงนี้ต้องเข้ามาตรงนี้แล้ว user ต้องมายุ่งวุ่นวาย เพราะฉะนั้นไอ้ UI ตรงนี้มันไม่ได้ออกแบบสำหรับ user นะครับ มันออกแบบสำหรับแอดมินแล้วก็ให้ user เนี่ยไป connect ผ่าน SMB protocol เอาที่ตรงนี้เนี่ยครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ใช้ดีครับ ลองใช้กันดูนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวถามกันมาทาง LINE แอดเนาะ ก็ตอนนี้ของ Fusion ก็ถ้าใครเปิด Azure นะครับ ก็มีtraining รายเดือนด้วย ก็มี 4 คลาสเดือนนี้ ผมรู้สึกเหมือนยังไม่เต็มนะ ผมว่าเดือนนี้รู้สึกทาง MVP Skill เขาก็ใส่คลาสแบบเจ๋งๆ มาหลายอันนะ ก็เข้ามา training กันนะครับ เป็นอาจารย์ตุลเหมือนเดิมนะครับ ก็จริงๆมีคลาส BI ด้วยนะครับ เป็นดรศรีสุดาเข้ามาสอน แต่ว่าอาจจะต้องซื้อ license กับเรานิดนึง ก็ยังไงก็ถ้าใช้บริการก็ติดต่อที่ @fusionzone แล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามวิดีโอย้อนหลังกันได้นะครับ ทาง YouTube ขอบคุณครับ สวัสดีครับ